สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เพ่ยจะมารีวิวตัวเครื่องพ่นยาสำหรับเด็กนะคะ นี่เป็นแบบพกพาเปิดฝาได้ เมื่อเรากดด้านหลังเพื่อที่จะเอายาเอาฐานใส่ยาออกมาก่อนนะ เปิดฝาปุ๊บใส่ยานะคะ เป็นยาพ่นหอบ ชื่อซาบูทามอล Nebulizer นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เอาล่ะ เปิดใช้ร่วมกันกับน้ำเกลือค่ะ เป็นน้ำเกลือ drop จมูกเด็กเนาะ เพื่อจะเอามาใช้พ่นยาเด็กน้อย ตอนนี้ลูกเพื่อมีไอเยอะค่ะ แล้วก็หายใจมีเสียงวีดจ้ะ เอาละเราใส่ผสมลงไปเลย ใส่ซาบูทามอล Nebulizer ลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำเกลือโซเดียมคลอไรด์แบบ drop นี้ผสมให้ได้ประมาณ สี่ มิลลิลิตรนะคะ เพื่อที่จะน้ำเกลือเนี่ยจะช่วยนำยาเข้าไปสู่ปอดเด็กได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่า มีความนับนับนับว่าจะได้ประมาณสี่แล้วหรือยัง รวมกันสองตัวเนาะ ยายารวมกับน้ำเกลือให้ได้สี่ค่ะ ปิดฝานะ เสร็จที่นี้เราก็เอามาต่อกับเครื่องแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ต่อตัวปากครอบ ตัวปากครอบปกติมันมีไซส์เด็ก ไซส์ผู้ใหญ่ มีแบบครอบปากจมูกตามรูปแบบนี้ แล้วก็จริงๆมีแบบอมด้วย แต่ว่าลูกของเพื่อนนี่ค่อนข้างตัวเล็กนะ กดปุ่มสตาร์ทให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก็จะพร้อมใช้เอาละ เรามาลองดู ลองใช้กับลูกดู ตั้งท่านั่ง รวบมือน้องให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เพื่อที่น้องเวลาเราก็อาจจะมีดิ้นบ้างค่ะ จะได้ไม่หลุดนะ กดพ่นตามที่ให้ขึ้นแถบไฟสีฟ้าม่วงแบบนี้ได้เลย พ่นจนกว่าเครื่องมันจะดับนะคะ มันจะเป็นละอองฝอยละอองออกมา
เพ่ยไปพ่นยาลูกก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย